สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายครับสวัสดี คณะลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู ประดิษฐ์ธรรมวัตรหรือหลวงพ่ออำไพมารชิโนครับวิดีโอชุดนี้ผมจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการ บูชาและรำลึกถึงพระเดชพระคุณ ในฐานะที่ท่านเป็น พระอาจารย์อีกองค์หนึ่งและก็เคยติดสร้อยห้อยตามท่าน ไปคารวะ กับหลวงปู่สวงเมื่อสมัยท่านยังมีสังขารขันอยู่ หลายๆครั้งแถว เขตอำเภอขุนหาญอำเภอขุขันธ์และก็อำเภอบัวเชษ ครับก็เป็นศิษย์ อีกท่านหนึ่งของหลวงปู่สวงครับ และกระผมก็ได้บันทึกวิดีโอนี้ไว้ ต้องขออภัยภาพบางตอนบาง นั้นอาจจะโดนตัดบ้างเพราะว่าเพื่อไม่ให้ เป็นที่ดู แล้วท่านจะคิด หนักหรือว่าคิดมากครับก็เลยตัดภาพบางส่วนออกไปพิธีแรกจะเป็นพิธีขอขมาศพและก็ ส่งน้ำอาบศพ พระคุณท่าน ขอได้รับความขอบคุณจากกระผม วิเศษศิลป์สตูดิโอ ลูกศิษย์ อีกท่านหนึ่งของพระคุณท่านหลวงพ่ออำไพมารชิโน ขอบพระคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
นมัสการพระรัตนตรัยและอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ทรงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
นังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปปะกนมการังกโรมาเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสวันทามิพันเต สัพพังอปาราทังขมัตเมพันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตปังสาธุสาธุ อนุโมทา มิ สัพพังอปาราตังขมัตเมพันเต อุกาสตวารตเยนะกตัง สัพพังอป ราทังขมตเมพันเต
เรา บอกนะครับ
อุกาสมามิพันเต อุกาส มามิพันเต สัพพังอปราทังขมตเมพันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาภากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุ อนุโมทา มิ
กราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์ได้เปิดแพรคลุมหน้า หลวงพ่อพระครูประดิษฐ์ธรรมวัตร วางพวงมาลัยแล้วก็รดน้ำศพนะครับตามลำดับนะครับ อันนี้ได้รับความเมตตานะครับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปริยัติของหลวงพ่อพระครูประดิษฐ์ธรรมวัตรซึ่งหลวงพ่อเป็นพระมหาเถระนะครับชั้นผู้ใหญ่ ผู้มีอายุการพรรษามากนะครับเป็นที่ นับถือของทางด้านศิษยานุศิษย์นะครับ
เอาเอากะละมังกะละมังใบหนึ่งหนึ่งนะ กะละมังกะละมัง หนึ่งหนึ่ง
คณะสงฆ์คณะสงฆ์อำเภอขวาวครับท่านใดที่
กะละมังกะละมังใบ
ระเบียงระเบียงใจครับนั่ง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 ข้างหลังข้างข้างหลังสรีระสังขารหลวงพ่อนะครับเพื่อที่จะได้ส่ง เพื่อที่จะได้ส่งขันนะครับ อะไรน้องเนนนะครับน้องเนน ลงสามเณรวัดพนรัตน์นะครับทุกรูปนะครับนิมนต์ทางนี้นะครับนั่งนั่งนั่งข้างหลังนะครับนั่งข้างหลังหลวงพ่อ นั่งข้างหลังหลวงพ่อพระครูประดิษฐ์ธรรมวัตรนะครับนั่งล้อมนะครับเพื่อที่จะได้ส่ง รับขันนะครับรับทางด้านทิศตะวันตกแล้วก็ส่งอ้อมมาทางทิศตะวันออกยกยกน้ำมาทางนี้ก่อน ยกยกยกน้ำมาไว้ฝั่งนี้ก่อนนะครับยกน้ำ เดินทางมาส่งนะครับหลวงพ่อ นะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะครับโดย มีหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจดำรงนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะครับได้เมตตา นำพระเถรานุเถระ นะครับ ได้ ประกอบพิธีนะครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้านะครับเริ่มต้นทางด้านทิศตะวันออกนะครับทิศทิศเหนือนะครับทิศเหนือ ก็ออกไปทางทิศตะวันตกนะครับ เข้าด้านนี้นะครับนิมนต์ครับนิมนต์ทางนี้เลยครับนิมนต์ทางนี้ครับมนต์มนต์เหมือนเดิมเลยครับต่อแถวครับทำทำเป็นตัวอย่างให้ญาติโยมดูนะครับเดี๋ยวญาติโยมจะทำไม่เป็น นะครับนิมนต์ทิศเหนือนะครับต่อแถวทิศเหนือ แล้วก็รดน้ำเสร็จก็ออกไปทางทิศตะวันตกนะครับ
วิเอง เชิญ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 
รับ รับทางด้านขันและอ้อมมาข้างหลังเลยครับรับส่งต่อเลยครับ หน้ากระดานเรียงหนึ่งครับ
จำเหมือนกันอืม
เออครับ นั่งนั่งครับสามเณรนั่งเลยครับนั่งนั่งนั่งชันเข่าเลยครับยืนไม่สวยครับนั่งเลยนั่ง เล่นทั้งหมด
อ๋อภาพช้าพวกภาพช้า
ทางด้านลูกๆสามเณรหลายต่อหลายรุ่น นะครับได้ได้รับการศึกษา โดยสามเณรนะครับบางรูปนะครับก็ มีปัญหาทางด้านครอบครัว สามเณรบางรูปนะครับเป็น สามเณรที่เรียนดีนะครับแต่นี่คือจับไมค์ได้คนเดียวทั้งวัน แต่ในความบ้ามีประโยชน์ทั้งวัน ก็จงบ้าอย่างนี้ต่อไปบ้าเป็นกระบอกเสียงให้ ทางด้านคณะสงฆ์อย่างนี้เรื่อยไป ท่านฝากไว้ตลอดมีงานอย่าทิ้งเด้ออยู่ไทย ช่วยกันช่วยกันก็ แม้หลวงพ่อจะจากไปก็จะ ใน ลำดับนี้ เวลาเดินทางมาสู่ ทางด้านมณฑลพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับในลำดับนี้ก็ให้ทุกท่านได้ นั่งนะครับอยู่ในอาการอันสงบ คิดถึงคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลาย นะครับจะได้ร่วมกันก่อเพื่อหลวงพ่อของเรานะครับ ในเวลาสักประมาณห้านาทีนะครับให้เราท่านทั้งหลายได้ ตั้งจิตตั้งใจนั่งอยู่ในอาการอันสงบนะครับ